6 ปัญหาที่ทำให้ผมเสียมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ หมอนุ่นนะคะ แพทย์หญิงกุลธิดารุสวัสดิ์ค่ะ แพทย์ประจำ 3M Hair Transplant by โรงพยาบาล Masterpiece ค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะ เราก็พบว่าปัญหาเรื่องเส้นผมเนี่ยเป็นปัญหาที่หลาย ๆ คนให้ความสนใจมากขึ้นเนาะ เริ่มสังเกตแล้วว่าผมเราเนี่ยมีลักษณะที่เสียมากขึ้นกว่าแต่ก่อน ปัจจัยอะไรบ้างที่มีผลให้เกิดความเสียหายเหล่านี้ วันนี้หมอจะมาพูดปัญหาคร่าว ๆ ให้ฟังกันค่ะ ปัจจัยข้อที่1นะคะ เป็นเรื่องของแสงแดดและสภาพอากาศค่ะหลายๆคนก็อาจจะพอรู้มาแล้วบ้างนะคะ ว่าตัวแสงแดดเนี่ยจะมีลักษณะของรังสี UV ที่ทำลายเส้นผมได้เหมือนกับการฟอกสีเลยค่ะทำให้เส้นผมมีลักษณะแห้งเสียโครงสร้างที่เสียมากขึ้น หากเราออกไปเผชิญแสงแดดเราอาจจะต้องมีการป้องกันเริ่มต้นจากการกางร่มก่อน หรือในบางครั้งอาจจะต้องใส่หมวกที่มีปีกกว้างเพื่อปกป้องเส้นผมนะคะ เพื่อคลุมไม่ให้บริเวณผมของเราเนี่ยสูญเสียความชุ่มชื้นค่ะ ปัจจัยข้อที่2นะคะก็คือการใช้ความร้อนค่ะ จริงๆก็จะคล้ายๆกับข้อแรกนะคะ แต่ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราใช้ในการจัดแต่งทรงผมในทุกๆวันค่ะ การใช้ความร้อนเนี่ยหากใช้ความร้อนมากจนเกินไปจะเป็นการทำลายเกล็ดผม ซึ่งเกล็ดผมมีความสำคัญก็คือเป็นปราการของเส้นผม ที่ช่วยดูแลความชุ่มชื้นความแข็งแรงค่ะ ให้ใช้ความร้อนในขณะที่ต่ำแล้วก็ในการทำผมให้แห้งเนี่ยนอกจากการใช้ไดร์เป่าผมแรงๆเนี่ยอาจจะเริ่มเปลี่ยนเป็นไดร์เป่าผมที่เบาลง ใช้ความร้อนลดลงค่ะ ใช้ทางเลือกในการทำให้ผมแห้งมากกว่าทางเลือกการใช้ความร้อนหนักๆนะคะ ปัจจัยข้อที่3นะคะก็คือการมัดผมรวบตึงเป็นประจำค่ะหลายๆคนเนี่ยมีคำถามนี้มาให้หมอบ่อยๆเลยว่ามัดผมเนี่ยทำลายรากผมยังไงเหรอคะคุณหมอ การมัดผมรวบตึงนะคะ จะเป็นการดึงรั้งรากผม นอกจากจะเป็นการทำลายรากผมโดยตรงแล้วเนี่ยยังเป็นการลดการเลี้ยงของเลือดไปที่รากผมค่ะ เมื่อผมเราขาดเลือดเป็นเวลานานๆนะคะ เส้นผมก็จะมีลักษณะที่เล็กลง หลุดร่วงง่ายขึ้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นอาจจะผมไม่ขึ้นบริเวณนั้นได้เลยค่ะ ข้อที่4นะคะ เป็นปัจจัยที่หลายๆคนรู้อยู่แล้วก็คือการทำเคมีและการย้อมสีผมค่ะ เหล่านี้นะคะเป็นการใช้สารเคมีเนื่องจากทำให้เส้นผมมีความเปราะหักง่ายขาดง่ายค่ะ วิธีการดูแลนะคะ เพื่อลดการเกิดผลเสียจากการย้อมผมหรือว่าการทำเคมีเนี่ยก็แนะนำให้ทำเนี่ยห่างอย่างน้อย 3 เดือน หรือว่าถ้าให้ดีที่สุดก็คือประมาณ 6 เดือนนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ อันนี้หลายๆคนนึกไม่ถึงแน่นอนก็คือการใช้น้ำอุ่นในการสระผม จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นอุ่นไม่ได้ร้อนมากๆเนี่ยก็สามารถใช้สระได้ค่ะ เพราะว่าข้อดีของตัวน้ำอุ่นเนี่ยก็มีอยู่ก็คือมันจะช่วยในการชำระตัวสิ่งสกปรกหรือว่าคราบน้ำมันเนี่ยออกจากเส้นผมให้เส้นผมสะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ชำระน้ำมันที่สำคัญสำหรับเส้นผมออกไปด้วย วิธีการแก้ไขนะคะ ก็คือในช่วงแรกของการสระผม อาจจะล้างผมด้วยน้ำอุ่นนะคะ เบาๆก่อน หลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้น้ำเย็นในการล้างหลังจากที่เราใช้ครีมนวด เพื่อไม่ให้ตัวน้ำเนี่ยชะตัวครีมนวดออกไปทั้งหมดนะคะ ปัจจัยข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือในเรื่องของความเครียด ปัจจัยข้อนี้มาอยู่ในเรื่องผมเสียได้ยังไง ความเครียดนะคะ จริงๆส่งผลต่อร่างกายทั้งหมดเลยค่ะ หลักๆก็จะเป็นเริ่มต้นที่เรื่องของฮอร์โมนก่อน ฮอร์โมนเนี่ยจะใช้ในการควบคุมระบบต่างๆของร่างกายทั้งหมด วิธีการแก้ก็คือนั่งสมาธินะคะ ผ่อนคลายความเครียด หาอะไรทำบ้าง อย่าทำงานอย่างเดียวนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ปัจจัยที่หมอกล่าวถึงไปมีใครทำอยู่บ้างคะ ถ้าใครมีความกังวลเกี่ยวกับเส้นผมก็สามารถเข้ามาปรึกษาที่ 3M Hair Transplant by โรงพยาบาล Masterpiece ได้นะคะ นอกจากนี้ถ้าใครยังไม่กล้าเข้ามาปรึกษา แต่มีคำถามที่อยากส่งเข้ามา ก็ส่งคำถามเข้ามาพูดคุยกันด้านล่างนี้เลยได้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ
คัดครับเย
เย้้ ปรากฏลืมอัดเสียงไม่ใช่ <laughs>